จับไทยลุง
ขณะนี้เรามาทำรายการ เด็กติดเกม ขณะนี้เวลาประมาณตีสองเกือบตีสาม เราอาจจะได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ แต่เด็กเหล่านี้ <laughs> เขามีความฝันของเขา เขาทำอะไรกันอยู่นั่นเราไปดูกันเลยครับ วินนิ่ง เขากำลังเล่นวินนิ่งกันอยู่อย่างขมักเขม้น ไม่ยอมรับยอมนอน เปรียบได้ว่าเป็นงานหลัก เป็นอาชีพที่เขาใฝ่ฝันมานาน
อีปา อีสปาครับ
แต่ละคนมีความรู้เชี่ยวชาญในด้าน ชื่อนักเตะ มองหน้าไม่ชัดเห็นแค่ตัวเล็กๆก็รู้ว่าเป็นใคร
เดินมาไป
ฝึกนี่กันต่อไปนะครับ ไม่หยุดไม่หย่อน ไก่ก็ขัน
อีปา อีสบา
เขาก็เล่นสู้เสียงไก่ขัน
เสียงเบาๆหน่อย
อีสบาอีสบา ไตบูเน่น
แต่ละคนดูหน้าอ่อนเพลียมาก เหมือนอิดโรย ใช้ความรู้มาทั้งวัน ออกแรง ที่นิ้วเป็นพิเศษ อย่างกับว่างานนี้สำคัญมาก
ฮะ
ติด
แต่ ข้าวต้มครับกินข้าวต้ม ครับ มิจามิ อิสบา นะครับโอ้โหครับตรงนี้เอาแล้วครับ
การทำงาน
ไตบูเน่นโอ้
ในครั้งนี้ไม่มีนักพากย์ จึงพากย์กันเอง
อิสบา
นี่เป็นเวลาดึกแล้วครับเราต้องขอแสงนิดหน่อย
อ๋อ โอ้โหเนี่ยไหนครับอิสบายิงลูกครับ ใครยิงล่ะ
อย่างไหม ให้เขา
อิสบา อิสบา อิสบา
สภาพที่เป็นอยู่นะครับ
อิสบา
เขามีน้ำ สิ่งที่ทำให้เขาอยู่ได้ นั่นก็คือ น้ำหมักปลาเชง
อิสบา อิสบา พอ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  ไอ้นี่ครับ ครับทาครับอีกใบโมวิครับ รีเพย์ครับนิดนึงครับ อีกแล้วก็ทะยานโคครับ ปุ่ม ลม
มีเสียงหนึ่งในทีมงานครับ ขณะนี้ ก็ได้มีคนส่ง SMS มานะครับ แดงเปิงเลิ่ง
เสียงดังดัง เดี๋ยวดัง อิสบา นะครับ โชว์ อีกแล้ว
นี่ก็คือ1วันนะครับกับการเกาะติดเด็กติดเกมนะครับ เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
เต็มเลย
เวลาเขาเล่นนะครับ เขาจะมีอาการแปลกๆเช่นปวดหัว ปวดฟัน บางครั้ง เหมือนมียุงเกาะที่หน้าผาก แต่แท้จริงแล้วไม่มีแต่เขาก็ตบหน้าผากเฉย